สวัสดีค่ะวา channel เองนะคะอยู่ในเกม MINECRAFT นั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะแป้งเนี่ยมาในคอนเซปต์ขนมปังนั่นเองนะคะ ซึ่งเรานะคะไม่ได้มาเล่นคนเดียวนะคะ เรามีแขกรับเชิญพิเศษมานะคะ นั่นก็คือ
สดจ้า
อะไรนะ
สดจ้า
<laughs>
นมสดจ้า
โอเคนะคะวันนี้เราก็มาอยู่กับคอนเซปต์ขนมปังนมสดรวมกันเป็น
สาม ขนมปังนมสดจ้า ค้างค้างค้าง
อย่าลืมที่จะกดไลค์ให้ถึงห้าร้อยไลค์กันด้วยนะคะ
จ้า
แล้วเราก็ไปดูกันเลย ดีฮะ
อู้ไม่มีเลยทำ
คุณนมสดอยู่ไหนคะคุณนมสด ตอนนี้เราอยู่ตรงกลางนะคะ
ก็อยู่ตรงกลางตรงกลางเอ๊ะยังไง
เฮ้ยเราเห็นคุณนมสดแล้ว ฮัลโหล
เห็นแล้ว
นี่ระวังข้างหลังเป็นนั่นน่ะ ข้างหลังใช่ป่ะน่ะ ตายที่เอ้า
อ่ะ ไหวแล้ว ไหวแล้ว
เราจะไปเปิดรายการสัมภาษณ์นักข่าวกันค่ะ คุณนมสด โอเคหนึ่งเอ้า
ลืมกดชิปอะไรอึ๊บ
เอออาหันอย่างงี้หันนี่อ่านี่เออนี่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 อย่างงี้อย่างงี้ ยืนตรงนี้สิโถนมสดงง หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะอยู่กับรายการสำนักข่าวสดขนมปังนมสดนั่นเองยูฮู คุณคิดว่าใครจะเป็น murder คะ
คิดว่าสลามแน่นอนคุณสลามสองหัวเอ้ยสองสองตัวแน่ใช่สลามกดแท็บดูสิ
สลาม คุณว่าจริงเหรอคะ
お前はもう死んでいる。何？
อีขนมปังสลามแน่นอนสลามแน่นอน เออสัมภาษณ์แล้วก็เออไปกับมันซะหน่อยอืมเออแปลกๆว่าทำไมมันชวนสัมภาษณ์วะ แปลกๆนะ
อ้าวตีไม่โดน
เออ
ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิง
อี
ตายที่เดิม
ผู้หญิงผู้หญิงทำร้ายผู้หญิง
ซ้ายขวาซ้าย
อืมขนมปังนะมึงเออรอรอบหน้าก่อน
ดีค่ะ ดีค่ะ
รอบหน้า
ดีค่ะ
อืม เดี๋ยวเอ้ยขนมปังนะ
สวัสดี
เอ้ยไม่นะ
ยาวเอามาดิค่ะ วายไม่โดน เฮ้ยเอ้ยอืม
กูไม่ฆ่ามันวะ
นี่ นี่ นี่
วะ
ตอนนี้เหลือสี่คนเท่านั้นเองนะคะคุณผู้ชม โอ้โห ก็มาเลยค่ะ
เขาดู skin มันเป็น
ยาว
อ้าว
ยาว
เฮ้ยข้างหลัง
หนีก่อนหนีก่อน จุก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 ติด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 
เฮ้ยนาย ธนูสองคนเลยอะธนูสองคนเลยอะ
กลัวว่ะกลัว innocent นั่นแหละ
เนี่ยธนูสองเอ้ยมาแล้วมาแล้วคนหนึ่ง
อืมมาดิครับ อือหือว้าว
ดิอย่าชนะดิ
มาสิคะ
ไม่ยิงนะไม่ยิง ไม่ยิง เอาว่ะมีธนูสองคนเอ้ยสามธนู
กดแม่งเลยเอ้ยนี่ท้องไม่พอ ท้องไม่พอท้องไม่พอมันง้างรอเลยอะ มาดิ
อุ้ย
<laughs> ตลกว่ะ
ทำอะไรวะ ไหนจะฆ่าได้เนี่ยโอ้โหเนี่ยเหลือเจ็ดวิ
เออกลางหัวมันดิ ก็มาดิครับสองวิหนึ่งวิอือหือสองตัว
ผิดผิดสวัสดีค่ะกินขนมเอ้ย
มาทำอะไรคะ
งานนะคะ
สมัครงานสมัครงานตำแหน่งอะไรคะ
เจ้าของบริษัทอ่า
ตอนนี้ตำแหน่งพาโลงมันเต็มแล้วนะคะ
เจ้าของบริษัทอิส
เฮ้ยฆาตกรไม่ใช่ค่ะเดี๋ยวขอดูงานนิดนึงนะคะอืม
อ๋อ งาน งาน
เราไม่รับคุณเข้าค่ะคุณกากเกินไป
งาน
ไปด้วยสิคะดูโอเฮ้ยโอ้โหอะไรวะหนีหนีเร็วๆหนีเร็วๆลงมาเลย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  ลงเลยมันตามหลังมามันตามหลังมาอุ้ยจ้า
แล้ว
คนดีอีกแล้วอ่ะอืม เฮ้ยเห็นเลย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  เดินบนสะพานอ่าตาม
บันไดขึ้นไปเลย
นำค่ะนำค่ะนำค่ะ อุ้ยไอ้น้ำ
เอ๊ะใครนะ
กะแล
ใครเป็น้นะ
วกะแล้วมันต้องมีอะไรเหม่งเหม่ง
นี่
ถือดาบโจ่งแจ้งยังวะ ตายตายตายอืม เขาจะรอดหรือไม่อะ
ไงวะ ตายสิ
คนดีนะคะคุณผู้ชม
เออ <laughs> ใช่เหรอวะ
<laughs> ใช่ปะวะ อุ้ยกระตุก
ใกล้มึงแล้วอยู่ที่ไหนดีวะ
คุณนมสดอยู่ไหนคะคุณนมสด
อยู่ที่
เฮ้ยหมีโคล่าใช่หรือเปล่าใครยิง ใคร murder อะ
ไออะไอขนมปังอยู่นู่น
ไหนไหนสมสมนมสมหนดอะไรนมสด กลัว
เป็นไอ้นั่นอะไอ้เนี่ยเป็นเอาไปไหนวะเนี่ยไอ้เนี่ยเนี่ย
ใครเป็น
Surprise, motherfucker.
อูยา
เดี๋ยวไหนก็จะบอกไอ้นี่เป็น
ช้าไปปะ อันเนี้ยคือสะพานแห่งการขอพรเว้ยเทพเจ้าจะให้พรหนึ่งข้อคุณจะขออะไรพระเจ้าจะ
Wow.
ไหน
ประทานพรให้คุณข้อที่หนึ่งคุณต้องไปตาย
ปังสองรอบแล้วนะสองรอบแล้ว เดี๋ยวถ้ามันชวนไปไหนมึงไม่ไปแล้วมันชวนไปไหนมึงไม่ไปแล้ว
อืม
เอ้าเอ้า
อืมอืมอืม
อื ม นี่มันลายนะคะคุณผู้ชมนี่มันลาย
ดี
ขนมปังมันลาย
เออทะลุ
ฆ่าได้เหรอ โอ้โห
เฮ้ยอีนักก่อสร้างก่อสร้างวันนี้เราก่อสร้าง
จีเดี๋ยวยังไม่จบเกมเลยเพื่อนจีจีแล้วอ่ะ
ไปไหนนะไปไหนนะ
สารว่ะ
หาธนูละจ้าหาธนูละจ้า
เอ้า เอ้า เอ้า
เจ้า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 เฮ้ยฉลาเฮ้ยฉลาลา
ชื่อ
ต่อหน้าต่อ
ภาษาเลย ไอ้ข้างล่างข้างล่าง
เออเออเอออีกสองตัวสองตัวเท่านั้น
เดี๋ยวคนเดียว สองสาวอ่ะสองสาว
สาวสาวสาวน้อยสาวน้อยสาวน้อย
เอาสาวสาว
ไม่ต้องรอไปไหนหรอกตายตรงเนี้ยแหละ อีกคนอยู่ไหนวะ เซอร์ไพรส์หาหางงงงงงอยู่ไหนนะ เฮ้ย เฮ้ยหายไปไหนวะ เอาหาย
งงง
งง
งง
หายไปไหนวะ
งง งงมึงง
เอาเอาหายไปไหนเฮ้ยไปเป็นไปเป็นไปเป็นไปเอาเสาหาย เอาอยู่นู่นไปวาร์ปเฉยเลย
งงงง
ด้า
ไหนนะอุ้ยตกใจอย่ามายุ่ง
อื้อหือ อื้อหือ
ไหนเนี่ย
อื้อหือ
ไหน
หากูเหรอ เอา จะไปไหน ย้ำกับที่เหรอ เอา เอาไปไหนวะ ฮัลโหล ฮัลโหล อ้าว นายนายเพื่อนเราบินอะ นายนายเพื่อนเราบินอะเฮ้ยหน้าเหมือนกันเลย เฮ้ยนายเอ้ยมันแฝดกันว่ะอืม อ่าโอเคนะคะตอนนี้นะคะนมสดก็ได้หลุดไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เขาได้จากเราไปแล้วนะคะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าไงคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะ อ้าวมาได้ไง <laughs> มาได้ไงคะเนี่ย
เมื่อกี้อุบิเหตุเล็กน้อยนะ
อุบิเหตุอะไรคะ
ก็ไม่เล็กน้อยหรอกไฟดับไฟดับ ไฟดับ แต่มาแล้วตอนนี้มาแล้วนะ
เครียดเลย นะคะก็ไงเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะก็ถ้าใครอยากดูคลิปนี้อีกนะคะเป็นซีรีส์เราสองคนขนมปังนมสดนะคะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ถึงเท่าไหร่ดีกี่ไลค์ดี
เออ ร้อยนะห้าร้อย
ห้าร้อยนะอ่าให้ถึงห้าร้อยหรือให้ถึงห้าร้อยไลค์กันด้วยนะคะแล้วเราก็จะมาเล่นซีรีส์นี้อีกนะคะโอ้โห
อ่า
อย่าห้าร้อยไลค์นะเว้ยกดด้วยนะเว้ยกดด้วยนะเว้ยกดด้วยนะ
อร่อยเลย พูดขออะไรอะ ขออะไรขึ้น ขอตัวลาไปก่อนนะ ค่อยเจอกันนะคะบายบายค่ะ
เป็นกระเทยไหมล่ะ
แปลงเพศมาแล้ว
ไปละไปละ อยู่ไหนฮะคุณเฮ้ย
ตัวจริงไม่ใช่หรอก
skin เหมือนกันเลยหน้าเหมือนกันเลยสวัสดี
อยู่ตรงกลาง
หน้าเหมือนกันเลย
โอ้ ดูหน้าเหมือนกันเลยว่ะ
เฮ้ยผู้หญิง
มันมองนานแล้ว
สาวเป็น
เอ้ยมองมองหน้าเหรอมองหน้ามองหน้า
เฮ้ยพี่โตพี่โต
แบบอะไรที่ไม่เคยเห็นแล้วพี่โตเป็นแล้วมึงโดน <laughs> โตหมด
โตเป็นที่ชิบหายแล้ว โอเค
ไอ้ขนมปังหนูเอาขนมปังไปไหนมานี่ดิ
เอ้าไหนวะ
บันไดมันบันไดมาเอ้ย
เอา ไม่รู้หน้าเลย
นี่นี่นี่
รู้หน้าไม่รู้ใจนะคะ รวมกันเราอยู่รวมกันเราอยู่
อะไรอ่ะใช่ ขนมปังเป็นมะเนี่ย
คุณตำรวจคิดว่าใครจะเป็น murderer คะอะอะ
อีเนี่ยหมีโคล่า
กัมลีกัมกัมเล็ดกัมกัมลี
มลี
กัมลี
ภาษาภาษาภาษาอังกฤษเกรดสี่
เกรดซี
กับลี
เกรด F เลยเนี่ย
เอ้ยอย่ามายุ่งอย่าอย่ามาแป้งเบยเอ้ยไม่ใช่แป้งเบยขนมปังมันมา
แป้งเว้ย ไม่ต้องแป้งเว้ยวะ
เป็นอะไรกัน
ยาอ่อนเอ้า
อ้าว
พี่โตเป็น
ใช่เหรอพี่โต อะไรวะทำไมมันดูแบบ
อะไรวะมันดูงงงวะ